ทีมที่หนึ่งเอาหมายเลขอะไรคะทีมที่หนึ่ง ห้ามทะเลาะกันนะ ทีมที่หนึ่งเอาหมายเลขอะไรคะ เลขหนึ่งนะโอเคเลขหนึ่งนะ เลขหนึ่งทีมที่หนึ่งปิดไมค์เลยค่ะลุ้นนะคะเลขหนึ่ง ตีดิวให้ตอบคำถามค่ะจากภาพจัดเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังกลุ่มใดคะทีมที่หนึ่ง โอเค ทีมที่หนึ่งตอบถูกต้องครูไก่ให้นะคะให้คะแนนไปตึ้ง ได้10คะแนนแล้วนะคะทีมที่หนึ่งนะคะต่อมาทีมที่สองทีมที่หนึ่งปิดไมค์เลยนะคะ ทีมที่สองเลขอะไรคะ เลขเจ็ดเลขเจ็ดโอเค ที่เหลือนะคะกลุ่มที่เหลือสามารถ inbox ในแชทถามกันได้นะคะครูไก่ไม่ว่าปรึกษากันได้เลยค่ะเป็นทีมมีความสามัคคีกันนะคะทีมที่สองเก่งมากสามัคคีไม่ทะเลาะกันบอกว่าหมายเลขเจ็ดโอเค1 2 3ให้ตอบคำถามค่ะจากภาพจัดเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังกลุ่มใดคะ ทีมที่สองตอบเก่งมากนะคะสัตว์ปีกครูไก่ให้ไปเลยค่ะ10คะแนนเท่ากันแล้วทีมที่